สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เสียดายแทนช้างศึกทีมชาติไทยกับการจะได้เพชรเม็ดงามมาร่วมทัพ เมื่อสื่อสวีเดนยกเอริกคาวเทียบเท่าแอชลีย์โคลแต่คาดหวังว่าทัพไวกิ้งจะไม่ปล่อยให้เล่นกับทีมชาติไทย ช้างศึกทีมชาติไทยอาจพลาดการใช้งานเอริกคาวแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของ เอ ไอ เค โซนาทีมดังแห่งศึกลีกสวีเดน หลังจากเจ้าตัวเค้นฟอร์มร้อนแรง ยึดตัวจริงช่วยทีมตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา เอริกคาวลูกครึ่งไทยสวีเดน มีคุณแม่เป็นคนไทยแท้ๆ ส่วนคุณพ่อเป็นคนสต็อกโฮล์ม และน้องชายแท้ๆของออสการ์คาว กองกลางของม้านิลมังกรระยอง เอฟ ซี เป็นเด็กจากอะคาเดมี่ของ เอ ไอ เค โซนา และก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงในลีกสูงสุดสวีเดนเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยได้รับโอกาสลงสนามถึง ยี่สิบหก นัดตลอดทั้งฤดูกาล สื่อสวีเดนเชิดชูเอริกคาวบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น รวมถึงโลกออนไลน์ ด้วยฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรง และสไตล์การเล่นที่ดุดัน เปรียบเสมือนแอชลีย์โคล แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษ โดยเอริกผ่านการติดเยาวชนทีมชาติสวีเดนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ในเกมที่พบกับทีมชาติไอซ์แลนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบ ซึ่งขณะนั้นเจ้าตัวเพิ่งจะมีอายุครบ สิบเก้า ปีได้ไม่นาน พร้อมกันนี้สมาคมนักข่าวสวีเดนคาดการณ์ว่าในซัมเมอร์นี้ เอริกคาวจะเป็นหนึ่งในนักเตะส่งออกของสวีเดนที่มีราคาค่าตัวแพงเป็นอันดับต้นๆของประเทศ โดยมียักษ์ใหญ่ในยุโรปให้ความสนใจ ซึ่งคาดว่า เอ ไอ เค โซนาจะได้รับเงินในการย้ายทีมครั้งนี้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท สื่อสวีเดนยังตีพิมพ์บทความเพิ่มเติมว่า ที่ผ่านมามีลูกครึ่งไทยสวีเดนจำนวนมากที่ได้รับการจับตามอง โดยมี สามสี่ คนถูกสโมสรจากไทยดึงตัวไปร่วมทีม รวมถึงออสการ์คาว พี่ชายของเอริก แต่กลับไม่ได้รับโอกาสให้ลงสนามเท่าที่ควร ทั้งที่ลูกครึ่งเหล่านั้นสามารถค้าแข้งในสวีเดน หรือลีกในยุโรปอื่นๆได้อย่างสบาย เช่นเดียวกับ เอ ไอ เค โซนาต้นสังกัดของเอริก ได้กล่าวถึงการตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งในไทยของออสการ์คาว อดีตนักเตะอะคาเดมี่ของสโมสรด้วยว่า หากออสการ์ยังเล่นอยู่ที่สวีเดน คงมีโอกาสเล่นในลีกฮอลแลนด์หรือฝรั่งเศส หรืออย่างน้อยที่สุดก็ยังคงเล่นอยู่กับ เอ ไอ เค คงจะได้รับโอกาสมากกว่านี้ ที่สำคัญยังได้เงินเยอะกว่า เช่นเดียวกับน้องชาย สำหรับเอริกเตรียมลงสนามนัดถัดไปในเกมที่ เอ ไอ เค โซนาจะพบกับ ไอ เอฟ เค โคเทนเบิร์ก ซึ่งมีมาเร็กฮัมซิก อดีตกองกลางกัปตันทีมนาโปลีร่วมทัพ ทั้งนี้สื่อสวีเดนคาดการณ์ว่าเอริกน่าจะเลือกเล่นให้กับทีม ยู ยี่สิบสาม ปีของสวีเดน และอาจจะมีชื่อขึ้นทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่ในเร็ววันนี้ เนื่องจากผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายทีมชาติสวีเดน เตรียมจะประกาศอำลาทีมชาติพร้อมกันถึงสองคน อนาคตไม่แน่นอน วรชิตเปิดใจจบอบรมโค้ชในวัย ยี่สิบสี่ ปี กองกลางวัย ยี่สิบสี่ ไม่ปล่อยเวลาว่างให้สูญเปล่า ล่าสุดจบหลักสูตรพื้นฐานการเป็นโค้ชแล้ว วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญและณัฐยศพลเยี่ยม สองแข้งฉลามชล ไม่ปล่อยเวลาว่างให้เปล่าประโยชน์ เข้าอบรมหลักสูตรพื้นฐานการเป็นโค้ช เอฟ เอ Thailand Introductory Course ในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ณ จังหวัดชลบุรี สองดาวเตะฉลามชลควงคู่กัน พร้อมทีมสตาฟอะคาเดมี่ ณัฐวัฒน์ ธนสิทธิ์วงศา จบหลักสูตรพื้นฐานการเป็นโค้ช เอฟ เอ Thailand Introductory Course ในครั้งนี้ที่สนามชลบุรีสเตเดียม โดยมีบิ๊กตุ๋ย ธนศักดิ์สุรประเสริฐ อุปนายกฝ่ายสื่อสารองค์กรสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย และนายกสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรี เป็นผู้มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้จบหลักสูตร โดยเจ้ายิม จอมทัพชลบุรีวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่ผ่านการอบรมโค้ชในครั้งนี้ ได้ออกมาพูดถึงความรู้สึกส่วนตัว ถึงแม้ผมจะอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปี และตอนนี้ผมยังเป็นนักฟุตบอลอยู่ แต่ผมมองว่าอนาคตไม่มีอะไรแน่นอน และช่วงนี้ผมก็ว่าง ก็อยากมารู้อะไรที่ไม่เคยรู้ สมัยเด็กผมอาจจะยังไม่รู้ในศาสตร์ฟุตบอลมากพอ แต่พอมาเรียนก็ได้รู้ละเอียดมากขึ้น เพราะรายละเอียดบางอย่างเกี่ยวกับลูกหนัง ผมอาจจะขาดความรู้ไป จึงทำให้บางอย่างผมก็ไม่ค่อยจะเข้าใจ แต่พอได้มาอบรมและเรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นโค้ช สิ่งนี้มันทำให้เราสามารถไปสอนน้องๆในทีมได้ และผมก็เอารายละเอียดที่ผมเรียนมา มาพัฒนาตัวผมเอง เพราะรายละเอียดส่วนลึกของฟุตบอลมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ สำหรับเจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ มิดฟิลด์ชลบุรี เอฟ ซี วัย ยี่สิบสี่ ปี เป็นเด็กอะคาเดมี่ชลบุรีรุ่นแรกอย่างเป็นทางการของสโมสร และเจ้ายิมยังมีชื่ออยู่ใน สี่สิบเจ็ด คนของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ที่เตรียมจะเข้าแคมป์กับเพื่อนร่วมทีมชาติไทยในเดือนพฤษภาคมนี้ เพื่อตัดให้เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย ก่อนเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่กำลังจะมาถึง กระแสมาแรงอย่างมาก สี่ทีมดังแห่งศึกไทยลีกเดินหน้าเจรจาคว้าตัวสารัชกัญญโรจน์แนวรุกจากเมืองทองเสริมแกร่งในฤดูกาลหน้า ตามรายงานระบุว่าสี่ทีมดังกล่าวประกอบไปด้วยราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี พีทีประจวบ เอฟ ซี นครราชสีมามาด้า เอฟ ซี และขอนแก่นยูไนเต็ด สำหรับสารัชกัญญโรจน์เจ้าของฉายาเมสซี่ฟาร์มเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับทีมแดนเหนือลำพูนวอริเออร์ก่อนจะย้ายหาความท้าทายครั้งใหม่กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดตามมาด้วย พี ที ที ระยองล่าสุดเป็นหนึ่งในขุมกำลังสำคัญให้กับเมืองทอง สารัชกัญญโรจน์กำลังจะหมดสัญญากับทางเมืองทองในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานี้และยังไม่มีท่าทีว่าจะมีการขยายสัญญาออกไปแต่อย่างใด ต้องมาลุ้นติดตามกันว่าฤดูกาลหน้าเขายังคงเดินเกมรุกให้กับเมืองทองหรือไม่เร็วๆนี้รู้กัน บีจีปทุมยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวกรพัฒน์นารีจันทร์ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสาม ปีจากเชียงใหม่ เอฟ ซี กลับมาร่วมทีมอีกครั้งเพื่อเตรียมทัพสำหรับศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มที่จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้รวมถึงการป้องกันแชมป์ไทยลีกที่จะเริ่มในฤดูกาลหน้าช่วงปลายเดือนกรกฎาคม โดยกรพัฒน์นารีจันทร์กล่าวถึงการกลับมาเล่นในถิ่นลีโอสเตเดียมอีกครั้งว่า อยากขอบคุณสโมสร บีจีปทุมที่ให้โอกาสให้ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง สโมสรแห่งนี้เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองผมดีใจมากที่ได้กลับมาแน่นอนว่าการกลับมาครั้งนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดผมตั้งใจไว้ว่าอยากพิสูจน์ตัวเองพยายามเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อเป็นตัวเลือกและพร้อมช่วยทีมเสมอหากได้รับโอกาส สำหรับกรพัฒน์นาดีจันทร์ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสาม เคยเป็นนักเตะเยาวชนของ บีจีปทุมยูไนเต็ดก่อนถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ในฤดูกาล สองพันสิบหก จากนั้นก็ถูกปล่อยให้กับขอนแก่น เอฟ ซี ยืมตัวใช้งานในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ก่อนฤดูกาลต่อมาจะย้ายไปร่วมทัพเชียงใหม่ เอฟ ซี โดยลงสนามให้กับพยัคฆ์ล้านนาไปทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด นัดทำไป เก้า คลีนชีต นอกจากนี้ยังมีชื่อติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชุดทำศึกชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพอีกด้วย ทรูแบงคอกยูไนเต็ดเล็งจัดหนักกระชากดาวยิงทีมชาติเกาหลีใต้ชุดปัจจุบันมาล่าตะข่ายในถิ่นทรูสเตเดียมในโควต้าเอเชียแทนฮาจิเมะโฮโซไก ความเคลื่อนไหวของแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ของศึกไทยลีกล่าสุดเตรียมปล่อยฮาจิเมะโฮโซไกมิดฟิลด์อดีตทีมชาติญี่ปุ่นออกจากถิ่นทรูสเตเดียมหลังกำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงเดือนพฤษภานี้จนมีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าแข้งเทพภายใต้การคุมทัพของโค้ชแบนทัชตะวันศรีปานกำลังให้ความสนใจกองกลางดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังแหล่งข่าววงในเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวว่าเป็นความจริงหรือไม่ก็ได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวว่าจริงๆแล้วผู้เล่นที่ทรูแบงคอกต้องการไม่ใช่ผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางแต่ในเวลานี้กำลังมองหาในตำแหน่งดาวยิงในโควต้าเอเชียที่มีรูปร่างสูงใหญ่และมีความแข็งแรงจบสกอร์แบบคมๆนอกจากนี้แหล่งข่าวยังเผยอีกว่าทรูแบงคอกยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวลีจองฮอปกองหน้าดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้ชุดปัจจุบันที่เพิ่งหมดสัญญากับบูซานไอพาร์คในปี สองพันยี่สิบ แล้วย้ายไปค้าแข้งอยู่กับกียองนำทีมในเคลีกสองที่เพิ่งตกชั้นมาจากเคลีกหนึ่งเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยสัญญาระยะสั้นและกำลังจะหมดสัญญากับทีมในวันที่ หก มิถุนายนนี้ สำหรับลีจองฮอปมีประสบการณ์ผ่านการค้าแข้งดังเคลีกอย่างบูซานไอพาร์คและมีสัญญาอยู่กับทีมตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันยี่สิบ ลงสนามไป หนึ่งร้อยเก้า นัดยิงไป สามสิบเอ็ด ประตูก่อนต้องเข้ารับราชการทหารพร้อมเข้าร่วมทีมซังจูซังมูทีมกองทัพในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ลงสนามไป สี่สิบสอง นัดยิงไป สิบเอ็ด ประตูและกลับมาบูซานไอพาร์คและก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอุนซานฮุนไดในปี สองพันสิบหก ลงสนามไป สามสิบ นัดยิงไป สี่ ประตูและกลับมาอยู่บูซานในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนถูกปล่อยยืมไปอยู่กับโชนามเบเบเล่ทีมดังในเจลีกลงเล่น สิบแปด นัดยิง สอง ประตูก่อนฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ จะกลับมาอยู่กับบูซานไอพาร์คโดยในฤดูกาลล่าสุดยิงไป แปด ประตูจาก สิบเจ็ด นัด ล่าสุดก็ย้ายมาอยู่กับกียองนำ